สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Touch Studio อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีคอมเมนต์เรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้จัดทำตามคำแนะนำของเพื่อนท่านหนึ่ง กับเรื่องราวของชาวญี่ปุ่นที่พามาชมตัวเงินตัวทองในสวนลุมพินีบ้านเรา ซึ่งในคลิปนี้นะครับแอดมินชาวญี่ปุ่นคนนี้น่าจะชอบสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขารู้วิธีเข้าหานะครับ และกล้าที่จะเข้าไปลูบไปคลำไปจับหาง แล้วก็รู้วิธีป้องกันตัวเวลาที่โดนเจ้าตัวเงินตัวทองนะครับ เอาหางฟาดใส่หน้าด้วย ซึ่งผมเองดูไปก็ลุ้นไปนะครับ เพราะว่าคนไทยเราถึงจะเฉยๆกับเจ้าตัวเงินตัวทองสวนลุม แต่ก็น้อยคนนะครับที่จะกล้าเข้าไปใกล้ขนาดนี้ แล้วตัวเงินตัวทองสวนลุมนี่ก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักของชาวญี่ปุ่นด้วย โอ้โห แล้วแถมบางคนนะครับก็ไปมองว่ามันน่ารักไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันดีกว่าว่า พวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับเจ้าตัวเงินตัวทองในสวนลุมบ้านเราแบบนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนแรกนะครับ โดยที่คนแรกเขาบอกว่า ดูน่ารักทุกตัวเลย แสดงว่าสวนสาธารณะมีสภาพแวดล้อมที่ทำให้พวกเขามีความสุขมาก แต่จากนั้นนะครับ ความคิดเห็นต่อมาคนที่กล่าวแสดงความรู้สึกว่า น่าแปลกใจที่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า พวกไดโนเสาร์เหล่านี้เหมือนแมวจรจัด และนี่คือความสนุกของเมืองไทย ที่ที่ซึ่งผู้คนและสิ่งมีชีวิตต่างๆ อยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง จากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็แสดงความรู้สึกว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นประเทศไทย การขยายตัวของเมืองก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สัตว์ต่างๆได้หายไป และตัวเงินตัวทองก็คงจะมีความรู้สึกว่าตนเองต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และศัตรูตามธรรมชาติอย่างเสือหรือว่างูเหลือมก็มีไม่มากด้วย ส่วนชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะครับผู้ที่กล่าวแสดงความรู้สึกประหลาดใจว่า น่าแปลกตรงที่การมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่แบบนี้เป็นเรื่องปกติในประเทศไทย และมันวิเศษมากที่อุณหภูมิและความชื้นเหมาะสมกับพวกเขา ตอนนี้ฉันรอคอยที่จะไปเยือนเมืองไทยเพื่อดูสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็เข้ามาแสดงความรู้สึกว่า ตัวเงินตัวทองกำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นในประเทศไทย ธรรมชาติของประเทศไทยนั้นน่าทึ่งมาก ที่สามารถทำให้เราได้เห็นหน้าเจ้าตัวเงินตัวทองได้ใกล้ๆแบบนี้ และจากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็เข้ามาแชร์มุมมองว่า ดูเหมือนเจ้าตัวเงินตัวทองจะมีความสุขมาก เรื่องแบบนี้มันยอดเยี่ยมมาก ทุกครั้งที่ฉันไปประเทศไทย ฉันมักจะมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่ แต่ฉันก็ไม่เคยอยู่ใกล้ตัวเงินตัวทองเหล่านี้เลย เรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนต่อมาคนที่กล่าวว่า ดูคลิปนี้แล้วอยากไปเมืองไทยเลย มีตัวเงินตัวทองเยอะไปหมด ฉันมีความสุขที่เห็นมันปีนต้นไม้ ว่ายน้ำ มีตั้งแต่ตัวโตไปจนถึงตัวเล็ก ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็แสดงความรู้สึกที่มีต่อการที่สวนลุมพินีบ้านเรา มีตัวเงินตัวทองเยอะขนาดนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อคุณเห็นตัวเงินตัวทองในสวนลุม คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ฉันอยู่ในป่าจริงๆ ฉันประทับใจที่ได้เห็นมันในประเทศไทย และจากนั้นความคิดเห็นต่อมาคนที่กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับคนที่รักสัตว์เลื้อยคลาน แต่ฉันก็แอบเป็นห่วงเต่าอยู่เหมือนกันนะ และจากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับคนที่กล่าวเพิ่มเติมว่า ประเทศไทยคือประเทศที่ให้คุณค่ากับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และจากนั้นนะครับความคิดเห็นต่อมาชาวญี่ปุ่นคนนี้พูดถึงตัวเงินตัวทองที่มีขนาดใหญ่นะครับเขาบอกว่า ฉันมีความรู้สึกว่าตัวเงินตัวทองเหล่านี้เหมือนกับจระเข้ขนาดย่อมจริงๆ พวกเขาดูมีความสุขที่ได้อาศัยอยู่ที่นั่น และฉันก็รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นของแอดมินด้วย และมาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนต่อมาคนที่แสดงความรู้สึกประหลาดใจนะครับเขาบอกว่าน่าแปลกที่มีตัวเงินตัวทองตัวโตขนาดนี้ในสวนสาธารณะ ส่วนชาวญี่ปุ่นคนต่อมาคนที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ที่มีต่อประเทศไทยของเรานะครับเขาบอกว่า โรงแรมที่พักประจำของฉันในประเทศไทยคือโรงแรมดุสิตที่ตั้งอยู่ตรงหน้าสวนสาธารณะ ฉันจึงไปที่นั่นทุกเช้าเพื่อเดินทางไปทำธุรกิจ และฉันเคยพยายามจับมันหลายครั้ง แต่จับไม่ได้ เพราะเจ้าจิ้งจกยักษ์เหล่านี้หูไวตาไวเหมือนแมว ก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับ ที่ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็แชร์เรื่องราวประสบการณ์ที่มีต่อประเทศไทยของเราว่า ฉันเคยไปที่นั่น สระน้ำในสวนสาธารณะของไทยมีเจ้ากิ้งก่าหลายตัวกำลังว่ายน้ำในทุกๆที่ที่ฉันต้องการเห็น ฉันคิดถึงกรุงเทพจังเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมาในชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็พูดถึงจังหวะในคลิปที่มีบางจังหวะนะครับ ที่เจ้าตัวเงินตัวทองฟาดหางใส่หน้าของแอดมิน ซึ่งก็โดนไปบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจ็บอะไร โดยที่คนนี้นะครับเขาบอกว่ากิ้งก่าฟาดหางได้อย่างรวดเร็ว จนน่าสยดสยองนี่ถ้าว่าคุณไม่ป้องกันเอาไว้ น่าจะเจ็บเหมือนกันนะ เรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับ คนต่อมาที่กล่าวว่า ประเทศไทยมีสภาพแวดล้อมที่ดีมากสำหรับตัวเงินตัวทอง ฉันอยากไปที่นั่น และอยากให้อาหารปลาด้วย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนที่กล่าวว่า ฉันไปที่นั่นกับครอบครัวในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา และได้เห็นตัวเงินตัวทอง ฉันไม่สามารถเข้าใกล้มันได้มากพอที่จะสัมผัสมัน แต่ฉันก็คิดว่ามันน่ารักมาก และจากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็แสดงความรู้สึกหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอว่า ความแตกต่างทางวัฒนธรรม วิวทิวทัศน์ และสิ่งมีชีวิตที่ต่างกันกับญี่ปุ่น ทั้งหมดมันน่าสนใจมาก เราขยับมาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนที่ก็พูดถึงตัวเงินตัวทองว่า สัตว์เหล่านี้ไม่ค่อยกลัวคน บางทีมันอาจจะชินกับมนุษย์แล้ว มันน่ารักมากๆ ดีใจที่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ตามธรรมชาติในประเทศไทย แต่ว่าการมีตัวเงินตัวทองแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติสำหรับคนญี่ปุ่น จากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นก็ได้กล่าวแสดงมุมมองว่า เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยม ฉันต้องการไปที่นั่น เพื่อนของฉันไปเมืองไทยเมื่อวันก่อน แต่ฉันไม่รู้มาก่อนว่ามีสถานที่แบบนี้ และจากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็กล่าวแสดงความรู้สึกว่า มหัศจรรย์มากสำหรับประเทศไทยที่ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในสภาวะแบบนี้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็กล่าวปล่อยมุกว่า มันราวกับโลกของโปเกมอนที่สัตว์ต่างๆมาอยู่ร่วมกัน น่าแปลกที่มีกิ้งก่าขนาดใหญ่ในสถานที่อย่างนี้ ฉันคิดว่าความรู้สึกน่าจะเหมือนกับกวางในสวนนาราที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า และจากนั้นนะครับความคิดเห็นต่อมาซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ด้วยนะครับที่กล่าวว่า ช่างเป็นกิ้งก่ายักษ์ที่น่าทึ่งมาก ฉันอยากจะสัมผัสมันบ้าง ประเทศไทยน่าทึ่งเสมอ ที่เป็นประเทศที่สงบสุขและใจดี ถึงแม้ว่าอาจจะมีค่านิยมหรือว่าประเพณีที่ต่างกันบ้าง เอาล่ะก็ถือว่าเป็นบางส่วนนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น กับเรื่องราวของตัวเงินตัวทองแห่งสวนลุมที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับ ที่อยากจะดูคลิปต้นทางแบบเต็มๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คำอธิบายเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ